ตั้งแต่ผัวของนางกิ่งหญิงม่ายวัยยี่สิบห้าได้ตายจากไปด้วยฝีมือของสัตว์ร้ายที่อยู่ในป่าเมื่อครั้งที่เข้าไปล่าสัตว์กับเพื่อนซึ่งก็คือทิดมากพรานหนุ่มรุ่นเดียวกันในหมู่บ้านด้วยวัยที่แก่กว่านางกิ่งผู้เป็นเมียเพียงแค่สามปีแต่ประสบการณ์การเข้าป่าล่าสัตว์ก็ไม่ได้ด้อยไปกว่าใครทั้งผัวของนางกิ่งและทิดมากแต่ว่ามันสุดวิสัยตอนที่ทั้งคู่นั้นแยกจากกันหลังจากที่ยิงสัตว์ป่าแต่ว่ามันไม่ตายก็เลยแยกกันตามหาถึงได้ถูกเสือดักซุ่มทำร้ายเอาจนตายระหว่างทางทิดมากไปเจอเข้าแต่ก็ช่วยอะไรไม่ได้แล้วก็เลยต้องหนีเอาตัวรอดมาได้โชคดีที่ไอ้ลายนั่นมันมีเหยื่อทั้งคนและสัตว์ป่าที่ถูกทั้งสองนั้นยิงไปก่อนหน้าถึงได้ไม่ตามล่าทิดมากอีกคน วันรุ่งขึ้นชาวบ้านถึงได้พากันเข้าไปนำเอาร่างของผัวนางกิ่งออกมาได้แต่ก็ถูกกัดกินเครื่องในและเนื้อหนังส่วนสะโพกหายไปเกือบหมด ทำให้หลังจากนั้นนางกิ่ง จึงต้องกลายมาเป็นพรานสาวที่ต้องเข้าป่าล่าสัตว์หาเลี้ยงทั้งพ่อแม่ของตนเองที่แก่ชรา รวมทั้งพ่อแม่ผัวที่ก็มีลูกชายเพียงคนเดียวก็คือผัวของนางนั่นเองและลูกชายวัยเพียงแค่สามขวบที่ต้องมากำพร้าพ่อตั้งแต่ยังเล็ก นางกิ่งแม้ว่าจะเป็นหญิงสาวแต่ก็ใช่ว่าจะไม่เคยเข้าป่าล่าสัตว์มาก่อน ชาวบ้านชาวเขาที่มีบ้านเรือนอยู่แต่ในป่าในดงลึกนอกจากจะหาของป่าแล้วก็ต้องรู้จักการใช้อาวุธเพื่อล่าสัตว์ป่าด้วยหากว่ามีโอกาสและเพื่อป้องกันตนเองไปด้วยเพราะว่ารอบๆตัวนั้นล้วนแต่อันตรายทั้งสิ้น ที่หมู่บ้านของนางกิ่งชาวบ้านจะเป็นชาวม้งทั้งหมด หมู่บ้านอื่นๆใกล้ๆกันก็จะเป็นชาวกะเหรี่ยงบ้างเผ่าอื่นๆบ้าง ต่างลกลากเป็นหมู่บ้านกระจายกันออกไปแต่ก็จะมีอาชีพหาของป่าล่าสัตว์เหมือนๆกันหมดเพราะว่าไปทางไหนก็มีแต่ป่าแต่เขาทำมาหากินอย่างอื่นไม่ได้และก็ใช่ว่านางกิ่งเองแต่ก็ใช่ว่านางกิ่งจะล่าสัตว์เพียงแค่นั้นนางถือได้ว่าก่อนหน้าที่จะมีผัวก็ถือได้ว่าเป็นพรานสาวที่เคียงข้างไปกับพ่อของตนเองตั้งแต่เป็นสาวรุ่น เรียนรู้ทุกอย่างมาจากพ่อของตนเองไม่ว่าจะการใช้อาวุธและวิชาอาคมเพราะว่านางกิ่งนั้นเป็นลูกสาวเพียงคนเดียวเหมือนกับผัว ซึ่งครอบครัวไหนๆก็เหมือนกันหมดหากว่าไม่มีใครมาสืบทอดมีลูกผู้หญิงหรือผู้ชายก็ต้องสืบทอดต่อๆกันไปนางก็เลยเก่งกล้าไม่แพ้ชายชาตรีแม้จะผิดกันอยู่บ้างในเรื่องของสรีระร่างกายและความแข็งแรงแต่ด้านจิตใจนั้นไม่เคยกลัวอะไรไม่เว้นแม้แต่ภูตผีปีศาจสิ่งเร้นลับหรือแม้แต่สัตว์ป่าดุร้ายแม้แต่ยังไม่เคยพบเจอมาด้วยตนเองก็ตาม เพราะว่าพ่อของนางนั้นนอกจากจะเป็นพรานเก่าที่เลิกเข้าป่าล่าสัตว์มาหลายปีด้วยความชราแกก็ยังเป็นหมอผีประจำหมู่บ้านที่อาศัยอยู่นั่นด้วย เรื่องวิชาอาคมของนางที่ได้รับถ่ายทอดมาจากพ่อจึงมีอยู่ไม่ใช่น้อยซึ่งผัวของนางเองก็มีเพียงแค่ป้องกันตัวได้เล็กน้อยเท่านั้น จากอาถรรพ์และผีป่าผีไพรทั่วๆไป นอกนั้นก็ไม่มีเครื่องรางของขลังหรืออะไรที่พอจะช่วยให้รอดชีวิตจากสัตว์ร้ายอย่างเสือไปได้ หลังจากที่ผัวของนางกิ่งตายทิดมากก็ไม่กล้าเข้าป่าไปล่าสัตว์อีกเลย จะด้วยความกลัวหรือว่ารู้สึกผิดและเสียใจที่พาเพื่อนไปตายก็ไม่มีใครรู้เพราะว่าช่วงหลังๆทิดมากก็ได้เข้าไปหางานทำในตัวเมืองและไม่ได้กลับมาที่หมู่บ้านอีกเลยนอกจากจะเป็นเทศกาลหรือว่าวันหยุดยาวเท่านั้นส่วนชาวบ้านหรือไม่ก็พรานยังมีคนถูกเสือฆ่าตายไปอีกหลายคนไม่ว่าจะเป็นในหมู่บ้านนั้นหรือหมู่บ้านละแวกเดียวกันสร้างความหวาดกลัวให้กับชาวบ้านในช่วงเวลานั้นเป็นอย่างมาก จนมีข่าวว่าเสือที่ออกมาอาละวาดฆ่าคนตายนั้นมันไม่ใช่เสือธรรมดาหากแต่ว่ามันเป็นเสือสมิงที่เกิดขึ้นมาจากคนที่มีวิชาอาคม ซึ่งก็คือเฒ่ากระเหรี่ยงที่อยู่หมู่บ้านไม่ไกลกันนั่นเอง เพราะว่ามีพรานไปเจอตอนที่มีชาวบ้านถูกฆ่าตายก่อนที่มันจะฉีกกินเนื้อหนังของเหยื่อจนอิ่มหนำเสร็จเรียบร้อยก็คืนร่างมาเป็นคนซึ่งก็คือตาเฒ่านั่นที่เป็นคนในหมู่บ้านเดียวกันกับพรานทั้งเหยื่อที่ถูกฆ่าตายไปด้วยก็เลยถูกพรานผู้นั้นไล่ยิงจนต้องหนีกระเจิงหายเข้าป่าไปเพราะว่าพรานผู้นั้นเองก็มีอาคมอยู่ไม่น้อยซึ่งตาเฒ่ากะเหลี่ยงนั่นก็รู้ดี เมื่อถูกจับได้ว่าเป็นเสือสมิงตาเฒ่ากะเหลี่ยงนั่นก็ไม่ได้ย้อนกลับมาที่หมู่บ้านอีกเลย นางกิ่งพอรู้ว่ามันไม่ใช่เสือป่าหากแต่ว่ามันเป็นเสือสมิงที่เป็นคน ก็ยิ่งรู้สึกเคืองแค้นที่ผัวของตนต้องมาตายด้วยฝีมือของคนด้วยกัน ที่มันดันมากลายเป็นเดรัจฉานสัตว์ร้าย คงจะด้วยเดรัจฉานวิชาของตาเฒ่ากะเหลี่ยงนั่นเอง เมื่อเข้าไปล่าสัตว์ทุกครั้งนางกิ่งก็จะใช้เวลาออกตามหาร่องรอยของตาเฒ่านั่นไปด้วยแต่มันก็หายหน้าไปเกือบเดือนกว่าจะโผล่มาให้คนได้เห็นอีกครั้ง คงจะเจอกระสุนอาคมของพรานผู้นั้นเข้าไปด้วยจึงหลบไปรักษาตัวอยู่พักหนึ่งออกมาครั้งนี้ก็เลยเหมือนกับว่ามันจะมากับความแค้นฆ่าคนไม่เลือกหน้าลอบย่องเข้าไปในหมู่บ้านจนมีคนถูกลากไปกินอยู่ไม่เว้นแต่ละวันไม่ว่าหมู่บ้านไหนก็หวาดระแวงกันไปหมดเพราะว่ามันรู้จักหลบหลีกก็เพราะว่ามันเป็นคนถึงได้ฉลาดกว่าสัตว์ร้ายทั่วๆไป แถมครั้งนี้แม้แต่กระสุนอาคมของพรานบางคนที่ไปเจอเข้ากลับยิงมันไม่เข้าซะด้วย ยิ่งทำให้เสือสมิงเฒ่า ไม่ได้เกรงกลัวอะไรอีกเพราะว่ามันกินคนเข้าไปแล้วหลายรายนั่นเอง แต่นางกิ่งก็อยากจะเจอกับมันสักครั้งไม่ว่าจะฆ่ามันได้หรือไม่ก็ตาม จะได้ล้างแค้นให้กับผู้เป็นผัวของตนเสียที ตาเฒ่าเสือสมิงนั่นรู้ว่าใครคนไหนมีวิชาอาคมเหนือกว่า มันจะไม่กล้าเข้าไปใกล้แม้แต่ครั้งเดียวถึงได้รอดตายไปได้ทุกครั้งแต่กับนางกิ่งซึ่งเป็นพรานสาวแถมยังเป็นเด็กรุ่นลูกรุ่นหลานตาเฒ่ากะเหลี่ยงไม่เคยเห็นไม่เคยรู้จักว่าจะมีดีอะไรแค่ไหนขณะที่นางกิ่งเองก็ตามหาตัวมันมานานสุดท้ายก็เจอจนได้ ในคืนที่เข้าไปหาที่มัดห้างเพื่อล่าสัตว์ป่าใกล้กับหมู่บ้านของตาเฒ่านั่นที่รู้ว่ามันชอบแอบเข้าไปในหมู่บ้านของตนเองบ่อยๆมากกว่าหมู่บ้านอื่นๆเสียงปืนที่นางกิ่งยิงสัตว์ป่าเอาเมื่อช่วงห้าทุ่มกว่าๆก็ทำให้ตาเฒ่ากะเหลี่ยงรู้ได้ทันทีว่าต้องมีพรานอยู่ไม่ไกลและเมื่อมันแอบเข้ามาดักซุ่มดูอยู่ถึงได้รู้ว่าเป็นผู้หญิง ก็เลยไม่คิดที่จะกลัวว่าอาจจะมีอะไรดีพอที่มันจะฆ่าและลากไปกินได้มันถึงได้เดินดิ่งออกมาให้เห็นตัวอย่างไม่หวั่นเกรงแต่ว่าโผล่ออกมาในร่างของพรานในหมู่บ้านของตนเองแทนเพราะกลัวว่าจะหลอกล่อให้นางกิ่งลงมาจากนั่งห้างไม่ได้ด้วยความเฒ่าชราของตนคงจะปีนขึ้นไปลากเอาเหยื่อลงมาไม่ไหว เมื่อร่างนั้นโผล่ออกมานางกิ่งก็ไม่รู้จักไม่รู้แม้แต่กระทั่งตาเฒ่ากะเลียงและร่างที่มันแปลงกายมาแต่ไม่ใช่ว่านางจะไม่รู้ว่ามันมีพิรุธอะไรที่ดูไม่ออกเพราะเมื่อมาถึงชายแปลกหน้าผู้นั้นก็แงนมองขึ้นไปบนนั่งห้างราวกับว่ารู้ว่ามีใครอยู่ที่ไหนในป่าทั้งที่แม้จะมีแสงจันทร์สาดส่องลงมาบ้างแต่ก็ไม่มีทางที่จะมีใครเห็นว่าจะมีคนอยู่บนต้นไม้ได้ง่ายๆหากว่าไม่แอบดักซุ่มดูอยู่หรือสัมผัสได้ด้วยสัญชาตญาณของนักล่าทางสายตาและหูแม้ว่ามันจะเป็นคนแต่มันก็ได้กลายเป็นเสือสมิงไปแล้วเมื่อมาถึงก็มีเสียงชักชวนให้ลงไปตามล่าเสือของคนแปลกหน้าที่อยู่เบื้องล่าง เหมือนจะรู้ความต้องการของนางกิ่งแต่นางก็ไม่ได้ตอบอะไรแถมยังหันปลายกระบอกปืนลงไปแล้วก็สับไกทันที สิ้นเสียงปืนที่ดังสนั่น ชายแปลกหน้าที่ไม่คุ้นเคยกันมาก่อนก็ยังยืนนิ่งเฉยจากดวงตาที่ปกติจู่ๆก็กลายเป็นดวงตาที่แข็งกร้าวจ้องมองนางกิ่งด้วยความเครียดแค้นโมโหกระโจนเกาะต้นไม้ตะเกียกตะกายปีนขึ้นมาได้เพียงแค่ครึ่งทางแต่ก็หมดเรี่ยวแรงตกลงไปที่พื้นทั้งที่ก็ยังดูหนุ่มแน่นอยู่แท้ๆแต่สุดท้ายมันก็เผยตัวตนของมันออกมาจนได้ในร่างของตาเฒ่ากะเหลี่ยง นางกิ่งรู้ได้ทันทีว่ามันเป็นตาเฒ่าเสือสมิงที่ล่ำลือกันจริงๆ กระสุนนัดแรกที่ทำให้มันได้เพียงแค่เลือดซิบๆที่กลางแสกหน้ากระสุนอีกนัดที่นางได้ล้วงเอาออกมาจากย่ามจากการปลุกเสกของพ่อนางกิ่งเองกับมือที่เตรียมมาด้วยบวกกับพลังอาคมของนางเองด้วยที่เป่าพรวดพรวดลงไปก่อนที่จะยิงเสียงดังสนั่น กระสุนพุ่งเข้ากลางแสกหน้าของตาเฒ่าจนหงายหลังผึ่งล้มทั้งยืน มันลุกพรวดพลาดขึ้นมาอีกครั้งแต่ว่าร่างนั่นมันเป็นเสือไปแล้ว นี่สินะเสือสมิงที่เคยฆ่าผัวของตนตายไป นางกิ่งลำพึงลำพันเบาๆก่อนที่จะยัดกระสุนอาคมเข้าไปในลำกล้องอีกนัด ปืนที่ตกทอดมาจากพ่อที่แม้จะเก่าแต่พ่อของนางกิ่งเองก็เคยฆ่าเสือสมิงมาแล้วเมื่อสมัยที่ยังเป็นพราน ผิดกันตรงที่ครั้งนี้ผิดกันตรงที่ครั้งนั้นมันเป็นเสือสมิงที่เป็นสัตว์ป่าแต่ว่าครั้งนี้มันเป็นเสือสมิงที่เป็นคน แม้จะเป็นปืนกระบอกเดียวกันและอาคมเดียวกันก็ตาม เสือสมิงเฒ่าที่มีอาคมก็ไม่สามารถที่จะรอดตายไปได้ นัดแรกทำเอาเสือสมิงเฒ่าเลือดสาดเต็มใบหน้ามันถึงได้รู้ว่าคงจะเจอดีเข้าแล้วจึงทำท่าจะเตรียมหนี แต่ก็ยังช้ากว่ากระสุนอาคมที่ระเบิดตูมออกไปซะก่อน พุ่งเข้าเจาะที่กลางท้ายทอยของมันพอดิบพอดี จนไอ้ลายเสือสมิงเฒ่าหน้าคว่ำลงไปกับพื้นล้มตึงตัวแข็งทื่อชักกระตุกอยู่ครู่เดียวก็ตาค้างขาดใจตายทันทีร่างของมันถึงได้กลับคืนมาเป็นคนอีกครั้งนางกิ่งสะใจที่ล้างแค้นให้กับผัวได้สำเร็จรีบปีนลงจากนั่งห้างย้ายที่ไปหาที่มัดห้างแห่งใหม่ทันทีไม่สนใจร่างของตาเฒ่าและสัตว์ป่าที่ยิงได้เพราะไม่อยากให้ใครรู้ว่านางเป็นคนฆ่าตาเฒ่ากะเหรี่ยงเสือสมิงได้สำเร็จเพราะไม่อยากจะให้ลูกหลานของตาเฒ่าที่อาจจะมาล้างแค้นคืนอีกไม่จบไม่สิ้นกัน ช่วงสายของวันรุ่งขึ้น ถึงได้มีชาวบ้านเข้าไปเจอว่าตาเฒ่าเสือสมิงได้ตายแล้วญาติญาติจึงได้นำเอาร่างไปฝังแต่ไม่มีใครรู้ว่าใครเป็นคนฆ่านอกจากญาติญาติของตาเฒ่าแล้ว นอกนั้นชาวบ้านมีแต่คนสาปแช่งและสมน้ำหน้า เพราะว่าตาเฒ่านั่นฆ่าคนตายไปมากมายนั่นเอง